สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีพี่น้องปกปายเบิดสุกูสุกุลพี่น้องจ๋าบรรยากาศตอนสายๆตื่นขึ้นมากับลมหนาวพี่น้องเมื่อคืนนี่หนาวหนาว อากาศเย็นอากาศหนาว หนาวซื่อๆกับบ่ว่าเด้เมื่อวานนี่ฝนตกเกือบเบิดมื้อเนาะบางเขตบางพื้นที่บ่ว่าสิเป็นอยู่ทางอันลาวบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยพี่น้องจ๋าฝนตกตั้งแต่ตอนกลางคืน ตื่นขึ้นมามันก็มีแสงแดดน้อยๆแต่ว่าเมฆหนา ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายบางทีอาจจะมีฝนพายุมาอีกรอบ โพดโพ ปีนี้ทำนาแบบทุลักทุเล มาลำบากตอนเกี่ยวข้าวตอนดำนาก็บ่มีปัญหาเนาะโดยเฉพาะอยู่ทางฝั่งลาวเขาเจ้าสิใช้ข้าวดอหลายจังซี้เกี่ยวก่อน ส่วนใหญ่อยู่ทางฝั่งไทยเขาเจ้าสิใช้ข้าวงันเด้อยู่ลาวน่ะส่วนใหญ่เขาเจ้าแล้วเบิดแล้ว ผู้ยังก็ยังบ่หลายเพราะว่า ส่วนใหญ่ก็รอฝนพายุนี่ล่ะสิได้เกี่ยวก็บ่ได้เกี่ยวแต่ละมื้อเนาะเบิ่งแน่จากทุ่งนาที่แห้งๆนี่มีน้ำนะจ๊ะอืมมีน้ำเนาะผู้ใดว่าบ้านข่อยแห้งแล้งปีนี้ผลดีคัก อากาศหนาวก็มาแต่หัวปีนะปีนี้ คิดว่าสิหนาวตลอดทั้งปีพุนละบ้านบ่มีนะเวลาหนาวนะมันหนาวเด้มันบ่แม่นว่าแค่อากาศเย็น มันลมโล่งหมดแล้วนะตอนนี้ ทั้งผู้ลุงเลิศแล้วเฮ็ดหัวแล้วเรียบร้อยแล้ว เตรียมจะทำเกษตรปลูกผักต่อเนาะอืมเกี่ยวข้าวแล้วเบิดแล้วบ่เหลือจักต้น ยังเหลือแต่มัดข้าวขนข้าวมื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิได้มัดบ่มื้อวานนี่มันบ่มีแดดพี่น้อง หลังจากที่เกี่ยวมื้อมื้อก่อนฝนก็ตกห่ำเบิดคืนมื้อวานนี่ก็บ่ได้ฮื้อมื้อนี้ก็รอเบิ่งบางทีเขาอาจสิฮื้อเนาะมัดข้าวขนข้าวข้าวเจ้าหอมมะลิยายลีลุงไข่มื้อนี้เพิ่นก็ลงมือตั้งแต่เมื่อวานพุ่นละเพิ่นก็ตัดทั้งตัดทั้งเกี่ยวสองเท่าเพิ่นเนาะนี่ ยังเหลือให้สุดท้าย แท้จริงหน้าแล้วบ่ได้หลายเด้ แต่ว่ารอฝน อย่าเกี่ยวมื้อใดก็ฝนตก เบิ่งแนะนำเนี่ย เหมือนเดือนหกเหมือนฝนตกใหม่อ่ะ อันนี้เพิ่นกับข้าวเจ้าหอมมะลิเพิ่น มื้อนี้ทีมงานบ่าวหมีก็มาเกี่ยวข้าวนาเจแหล่เนาะอยู่พูน นาเจแหล่แท้จริงนางก็ ควรสิแล้วก่อนคนอื่นเด้ แต่ฝนมันตกพายุเข้านางก็เลยบ่ได้เกี่ยว ของยายลีก็แล้วแล้วนี่แหละ แค่นี้เนาะ เพิ่นก็เกี่ยวสองรอบ บรรยากาศลมหนาวนะจ๊ะ เมื่อวานนี่เพิ่นก็เกี่ยวข้าวตัดข้าวแข่งฝน ลุงไข่ เอาบ่ย่านฝนตกเด้ อ่า คันบ่ตัดบ่เกี่ยวก็บ่แล้ว
เจ้า
อันนี้ข้าวเจ้าเพิ่นเด้พี่น้องมันบ่งาม เพิ่นตัดตั้งแต่เมื่อวานนี่ล่ะนี่มีแค่นี้ ของเจแลก็เหลือแค่นี้แหละ มือที่เกี่ยวหน้าเบ้าหมีน่ะ ตอนแรกรอบบ่ายว่าสิลงของเพิ่นต่อให้มันแล้ว เพิ่นพัดย่านฝนตกมื้อนั้น ก็เลยบ่ได้เกี่ยวบ่ได้ตัด หังก็สิมาเกี่ยวมื้อนี้ อ้ายายลีคือได้เกี่ยวข้าวย่างน้ำฮะเนี่ย เขาเฮ็ดนาอีกรอบเป็นหยังนี่
เนาะมันโพดโพด
ฮะ โพดโพ
ยังว่า
แล้วก็จะเกี่ยวมือใดก็บ่ได้เกี่ยวแล้วว่าย่านจะฝน บัดมือวานว่ามืดฝนมันพากันตัดสองเท่า
โอ้ย ร้อยสิบ่เกี้ยแต่ตัดจักเทื่อโพดโพด
เมื่อวานนี่ก็เกือบเบิดมือเด้เมื่อวานแฮงบ่เห็นแสงแดดเลย มืด เบิ่งแน่พี่น้อง อันเนี้ยฝนตกใหม่มื้อนั้นได้จนน้ำท่วมอ่ะคิดเบิ่งอ่ะ
แม่นี่
จนป่าลงตรงอีกเทื่อนึงอ่ะ
พี่น้องเอ้ยเคยเห็นบ่นี่นะ
เกือบแม่นได้ฮุบพรเข่ายวนตรงพุ่นละ
โอ้ย ก็ดอกกระเดี่ยเฮ้ย ตกตกอยู่กูมือตกอยู่กูเว้น
เบิ่งแน่มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งพี่น้องตื่นมาแล้วมันก็มืดฝนอึ้งตึงแบบนี้ล่ะนี่เมฆหนาอ๋อ
มันก็ล้มนี่เซ็ต
สิแล้วก็บ่แล้ว
เด้อขึ้นบนเด้อ
โคตรอะไรนี่เนาะ
ระวังเด้อไฟทางหลัง
เสอะพรเข่าอันขึ้นจากน้ำ
เอาแต่ใต้
ผู้หนึ่งผู้ตัด
เอามาล่ามาสอดดาก
โอ้ ย
ดากดากสายไฟมันมีเมฆ
ผู้หนึ่งเป็นผู้ตัดผู้หนึ่งเก็บพรเข่า
แช่น้ำเลยพี่น้องเว้ย
เพิ่นก็แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะยังเหลือแต่ของเจแหล่อันนี้รอบสองของเจแหล่รอบแรกเพิ่นก็บ่กี่มื้อก็แล้วของเจแหล่ขึ้นนี่แหละพี่น้องพูนจนฮอดพุ่นแล้วเพิ่นแล้วอันนี้รอบสองเพิ่นน่ะมันก็สุกแต่โดนแล้วมันลงถาแล้วนี่อันนี้มันอยู่ใกล้ต้นไม้มันงามมื้อนี้ก็ทั้งเกี่ยวทั้งตัดสองเครื่อง
แต่เขาอีกเครื่องนึงเป็นสาม
แต่ว่าใส่เครื่องตัดนะครับมันตั้งนะมันตัดได้ตัดง่ายอยู่แต่ว่าเขาล่มมันตัดบ่ได้เด้พี่น้องเครื่องตัดกะเขาเจ้าก็ใส่เป็นเครื่องตัดหญ้าดัดแปลงเนาะใส่กรงเหล็กสิแล้วก็บ่แล้วผู้เกี่ยวก็เกี่ยวเด้คันหลายคนเกี่ยวกับมือเดียวกันแล้วแต่มันก็บ่มีโอกาสได้เกี่ยวได้ตัดแต่ละมือก็ย่านแต่ฝนตกพายุก็เข้าลูกนั่นลูกนี่ว่าพายุสิเบิดยางมาอีกลูกใหม่อยู่นาก็ต่อกันติดกันพี่น้องเนาะกับมรดกของคุณยายทวด
แล้วจะได้ฮอดที่หาสอบยังห้องก่อยยัง
มันก็เหลือบ่กี่ไร่เด้แต่ว่าใส่เครื่องตัดไว้อยู่พอดีลุงไข่เอาเครื่องตัดมาให้อีกเครื่องตัดหนึ่งพอดีเป็นสามเครื่องของยายลีแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ ต่อของเจแหล่ก็เป็นของบ่าวหมีพุ่นขึ้นพุ่นเนาะ ขึ้นเถียงฝั่งโน้นขึ้นพุ่นละ พุ่นไปฮอดพุ่น เนาะ ก็บ่น้อย เฮ็ดนาหลายกว่าหมู่แต่บ่ได้ข้าว ปีนี้ได้น้อยกว่าปีที่แล้ว ได้สองร้อย กว่า บรรยากาศลมหนาวท่านผู้ชม เมื่อคืนนี้หนาวหนาว สาเหตุที่มันหนาวเพราะมัน ฝนตกพร้อม อันนี้เป็นข้าวกลางสุกนำหลัง มีน้ำเด้พี่น้องนี่ จากไหนาที่มันแห้งๆเนาะ อันนี้ก็สิเป็นข้าวเจ้าหอมมะลินี่ แต่อันนั้นข้าวเหนียว ข้าวเจ้าข้าวเจ้าหอมมะลิมันเป็นลำอ่อนเนาะแล้วมันสูงพร้อม คันปาไว้โดนน่ะมันล่มเด้ นี่มีน้ำเกี่ยวข้าวยังน้ำ ข้าวเจ้าสามไฮ่บ่ แม่น้องเมยกับยายบุญ เจแหล่หายไปไสซะ เจ้าของนาหายไปไส นางเฮ็ดกับข้าวบ่ เกี่ยวข้าวก็ยังน้ำเด้พี่น้องคันบ่มีรองเท้าบูทนี่ อืมมีน้ำนะจ๊ะ มันเริ่มลงแล้วข้าวเจ้าแล้ว
อ่อนแล้ว
อืม
ลำมันอ่อน หยุ่งละ
ผักกระเดาก็เริ่มสิออกดอกกันเด้ใบเริ่มร่นแล้วเนี่ย ต้นสะเดาเมื่อก่อนมันมีต้นบักใหญ่ แต่ว่าตัดถิ่มเนาะอันนี้ลูกมันเกิดใหม่ สองต้นแต่ว่ามันออกดอกอยู่ปีที่แล้ว อันนี้ใส่ลวดไฟ ตอนนี้นะงัวบ่าวหมีบ่ได้เลี้ยงนะจ๊ะใส่ลวดไฟล้อมไว้ใส่แบตเตอรี่พี่น้องเสียบไฟไว้นี่ล้อมไว้เบิดทุ่งนาเลยพุ่นอันนี้ก็แม่นเนี่ย และให้งัวมันอยู่ในบริเวณนี่ บ่ต้องไปเลี้ยงบ่ต้องผูกบ่ต้องขังเนาะ พุ่นแหละมันก็เลาะอยู่ตามพุ่น หัวหน้าไปไสซะมื้อนี้คือบ่เห็น บ่าวออย อืม หัวหน้าหายนะจ๊ะวันนี้ แต่เก่าหัวหน้าคือมาตัดซอย สามพ่อลูก ยายลีกับหังกันแล้ว อืม แล้วตัดตั้งแต่เมื่อวานนี่เมื่อวานฝนตกก็ตัด ตอนแรกระย่านฝน คันถ่าคือสิบ่แล้วจักเทื่อ เนาะจำเป็นต้องได้เกี่ยวได้ตัด อยากฝนกับฝนเถาะ เมื่อก่อนนะว่าแตะมืดฝนแล้วคือบ่เกี่ยว ย่านฝนตก
เราไปเรามาฝนตกก็เที่ยว
บาดนี้บ่เกี่ยวบ่ได้เด้เขามันเริ่มลงบ่แล้ว สิตกบ่ตกก็ต้องเกี่ยว ของเฮาได้บ่ฮื้อบ่มื้อนี้ สิมัดเข่าค้นเข่ากับมันบ่แห้งพี่น้องมื้อเช้ามื้อเช้านี่ก็ฝนตกเด้ อืมตื่นมาว่าฝนตก แต่คันสิทาให้แห้งอีหลีก็บ่แห้งฝนมันก็ตกอยู่ซุมื้อ มันบ่มีโอกาสได้แห้ง เนาะ แต่ว่าของเจแหลมื้อนี้ก็แล้ว แล้วมื้อนี้ล่ะ ที่เห็นหลายๆนี่ก็บ่หลายเด้
จักหน่อยกันแล้วพี่น้องเกี่ยวมันสี่เรื่อง
อืม
แป๊บเดียวบ่พอเพนนะ
รอบเช้านี่ก็แล้วเนาะ เขาเจ้าสิตัดสามเครื่อง แต่ว่าเขาเจ้านี่ตัดบ่ได้ มันเริ่ม เริ่มหักแล้ว พี่น้องจ๋ามาเนี่ยสิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะ รอลุ้นว่าฝนที่ตกอีกบ่ มันก็ตกเสมอเด้เมื่อวานนี่ก็ตกเมื่อเช้านี่ก็ตก เมื่อวานนี่เมื่อวานนี่แห้ง ตกเบิดมือ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี